เดี๋ยวพี่พูดใหม่อะไรนะอะไรนะ
ไปสัมภาษณ์หัวหน้าผมหน่อยนะ
หัวหน้าต้อมอันนั้นชื่อต้อม
ไหนไหนชี้ชี้ชี้พาไปพาไปพาพาพาไป
อันนู้นต้อมกระดอดำครับ
เอาเลยเอาเลยจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ต้อมกระดอดำ
มามาเดี๋ยวจะเอาใครมาก่อนเอาคนแรกก่อนมาสัมภาษณ์ใครมา อ่ะ จะให้สัมภาษณ์ใครมามาเร็วเร็วมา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 เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วมาเร็ว เร็วเร็วพี่เร็ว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  ลูกพี่เชิญเชิญมานี่เร็วมามานี่มานี่เร็วมาเร็วมาเร็วมา ลูกทีมพี่เขาอยากให้พี่ออกสื่อกับผมมากเลยอ่ะเข้าเรื่อง เราไม่อะไรแล้วพี่มานี่มา จากทีมงานไหนครับ ชัยนาทวันนี้ทีมงานพี่มากันกี่คน
เยอะครับเยอะเยอะ
เกิน10ไหม กว่า ผมขอทีมงานชัยนาทพี่เป็นคนนำนะ เอาทีมงานพี่ขึ้นเนินผม10 คันพอ
หมดเลย
จริงเหรอ
ผมตึงหมด
ตึงหมดโอเคเนินอะไรนะเนินอะไรนะมังกรโคโมโด
ครับผม
เราไปเจอกันในนะพี่นะนี่ขึ้นมาถึงผมนะขึ้นมาถึงผมได้ชัยนาทชัยนาทมาแล้วโอเคป่ะ
เดี๋ยวอาจจะมี
ต้อม
เอาพี่ต้อมใช่ไหมเนี่ย
เออโอ้ยอะไรยังไงโอ้โห
ติดตามพี่ต้อมเนี่ย
ตกใจเนี่ยตกใจ
จริงผมติดตามพี่ต้อมใช่ไหม
ใช่ วันนี้พี่เข้ากล้องผมแล้ว
ครับ
นะพี่เอาลูกทีมพี่ทั้งหมดไม่รู้ว่ากี่ชีวิตไม่รู้ว่าห้ามอ้อม
โอเคครับ
สายคิวห้ามไป
ครับผม
ไม่อยู่ในหัว
ครับผม
สายดันเท่านั้น
ครับผม
โอเคสายตึงแล้วนะครับ
ครับผม
เจอกันชัยนาท
ครับ
เอาลูกเว้ย
พี่ดีใจป่ะ
เออยินดีกูตกใจเลยเฮียพี่น้องพี่น้องมา
ผมติดตามอยู่ติดตามอยู่
เอาละเว้ยความมันกำลังจะเกิดขึ้นครับผมเจอกันในป่าพี่น้อง
คุณนะครับขอบคุณ
ยิ่งใหญ่มาก
พี่ๆนะครับเอนดูโรสายบุญทุกท่าน
สืบนาคะเสถียร
ที่นำรถเข้ามาจอดในสนามนะครับ
สำหรับรอบนี้นะครับสแกกังนะครับ
จอดได้เลยนะครับ จอดหน้าเข้ามา
เป็นเจ้าภาพ
นะฮะวันนี้จะบอกว่าไม่ได้มีแค่ผู้ชายที่ผู้หญิงเยอะมาก
ลานสัก อุทัยธานี
ไม่ว่าจะเป็นหอมพีนะครับหอมพีครับอุตรดิตถ์
ซึ่งตอนนี้รถเกือบพันคันนะครับ
หรือว่าเลดี้กีเหล็กไม่มา
ใหญ่มาก
นะครับเลดี้โบไม่มานะครับแล้วก็ไม่ว่า
และที่สำคัญ
ปุ๋ยครัวริมน้ำปี
วันนี้นะครับ
จากครัวริมน้ำเอนดูโรนะครับ
เขาจะเดินทางขึ้นไป
แล้วก็
เนินมังกรโคโมโด
เพิ่มไม้สีฟ้านะครับเพิ่มไม้สีฟ้าหน่อย จัด งานรำลึกสืบเมื่อปี 34 นะครับยินดีต้อนรับ TK นะครับ TK Enduro บ้านไร่นะครับโดยพี่นิรันดร์นะครับหรือ ได้มาถึงแล้วนะครับกับทีมงานของบ้านไร่นะครับ
และพี่จะเจอผม
จัดเมื่อปี 34 นะครับก็พี่รัน
รถอะไรก็ไปได้
เดี๋ยววันนี้นะรถแน่นเลยบุญหนาฝาข้างนะครับก็งานนี้รถเยอะครับ
ฮอนด้าดูวันเทน่า
ก็เรียนเชิญนะครับพี่เอนดูโรใจบุญทุกคนนะครับ
พี่จะมาเจอผม
เชิญนำรถของท่านนะครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห อันนี้รถสูงด้วย
เมื่อกี้นี้เจอหนูน้อย8 ขวบครับ8 ขวบ
ดันอย่างเดียวนะไม่เอาสายคิว
มาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเจอกัน
มาขี่รถด้วย
นี่คือความยิ่งใหญ่นะครับของงานสืบนาคะเสถียร
หลงเอนดูโร
ผมบอกได้เลยว่า
ทีมงานนี้ไม่ต้องห่วง
เป็นงานที่รวบรวมเหล่าบรรดาพี่น้องเอนดูโรนะครับ เยอะที่สุดในประเทศไทย
ผมเล่าให้ฟังปกติผมขี่ผาตัด
ไม่มีงานไหนใหญ่กว่านี้อีกแล้วครับ
ไม่เคยหลง มีทีมงานนี้ไปผมหลงลูกสองอะ
รำลึกสืบนะคะเสถียร ใหญ่ที่สุดแล้ว
หลงเอนดูโรครับจำแม่นเลยคืนนั้นอะ
ยินดียินดีมาก
เดี๋ยวเราไปอีกเดี๋ยวมีไปอีกครับผาตัดนะที่2 พฤศจิกา2 พฤศจิกา meeting เอนดูโรเข่งน้อยผาตัด1 2 3เส้นทางใหม่ทำไว้แล้วนะครับงานวันที่2 พฤศจิกายนนะครับเป็นงาน Enduro Meeting นะครับสมทบทุนโรงเรียน
บันทึกบรรยากาศ ช่วงเปิดพิธีนะครับ
เพื่อผืนป่าห้วยขาแข้ง ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
ตอนนี้รถนะครับที่เอามาจอดตรงหน้าเวทีเต็มหมดแล้วนะครับแล้วก็ มีด้านนอกอีกหลายร้อยคันซึ่งตอนนี้นะครับคำนวณแล้วเนี่ย แน่นอนนะครับ700คันถึง800คันมีแน่นอนกับเหล่าบรรดาเนี่ยครับสายลุย800กว่าชีวิตนะครับวันนี้นะครับที่เราจะขี่กัน อ่ะเรามาดูท่านชาดาหน่อยมา
สุภาพสตรีท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่เขต2
ตอนนี้กำลังเปิดนะครับ
แล้วก็ นี่ในกลุ่มนะครับที่กำนันต่อย นะครับแล้วก็กำนัน ครับผมท่านนายกระวังแล้วก็ท่านรองนายกนะครับแล้วก็ท่านผอโรงเรียนนะครับ ก่อนอื่นต้อง ขอเสียงหน่อยครับพี่น้องชาวโลกจ๋าพี่น้องชาวโลกครับ
<laughs> ก็เป็นสไตล์ของท่านนะเป็นบรรยากาศนะครับการเปิดพิธีนะครับของท่านชาดานะครับตรงนู้นแล้วส่วนตัวของกระผมนะครับ ไม่เกิน15 นาทีผมจะต้องเดินทางเข้าไปประจำจุดของกระผมแล้วนะครับ เพื่อไปทำการต้อนรับเหล่าบรรดาพี่น้องของเรา เต็มไปหมด
เอนดูโรเนี่ย ผ่านมา12 ปีนะ12 ครั้งแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวขอพี่ขอถ่ายรูปครับ
ก่อนเข้าป่าคุณมีจะคุยกับผมเอาคุยกันก่อนเข้าป่า
ครับ
คุยก่อนคุยก่อน
ครับได้คุยได้ครับ
พร้อม
พร้อมครับ
เนินมังกร
เนินมังกรครับ
อะไรมังกรอะไร
ครับ ครับมังกรคอมมานโดครับ
เท่านั้นนะพี่
ครับ
พี่อย่าไปทะเลอะทะล่าไปขี่เส้นอ้อพี่อายเขานะ เออทีมงานไหนเนี่ยทีมงานไหนขอพูดดังๆดิทีมงานไหน
ไอชานเมืองเอนดูโรครับ
พี่บังกันกี่คันบังกันกี่คันใช้หน้าโอ้โหใช้หน้าด้วยพี่
พี่
มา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